นี่คือช่วงเวลาที่เจ๊เป็นสิวมากที่สุดในชีวิต ช่วงอายุ สี่สิบห้า ปี ช่วงปลายเดือนกันยาอยู่ๆก็จะมีสิวผดขึ้นมา แล้วก็จะมีสิวเม็ดใหญ่ๆที่เป็นก้อนแข็งๆขึ้นมาด้วย ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเจ๊เป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว มันก็จะมีสิวประมาณนี้ แต่ปัญหาก็คือมันขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่หยุดจากสิวผดสิวอักเสบกลายเป็นสิวแข็งๆ แปะสิวก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ยังลุกลามใหญ่โตเธอ บอกตรงทำใจไม่ได้ เพราะว่าเวลาใช้หน้าในการแต่งหน้ามันแย่มากอะแล้วก็อยากสู้กลับด้วยการเจาะสิวเอง
ผิวมัน
แต่ผลที่ได้คือมันไม่หายมันลุกลามด้วย ที่สุดแล้วก็ไปหาคุณหมอจ้ะ อันนี้คือสิวแค่ครึ่งเดียวที่กดออกมาได้วันนั้นนะ คุณหมอแนะนำให้เปลี่ยนสกินแคร์ใหม่ให้เป็นสกินแคร์กลุ่มที่อ่อนโยนกับผิว คือให้ความชุ่มชื้นทำให้ผิวแข็งแรงแต่ห้ามผลัดเซลล์ผิวใดๆเลย เจ๊ก็ไปซื้อครีมมาใหม่แล้วก็ซื้อเจลแต้มสิวมาด้วย วันแรกของการกดเธอ โอ้โห บอกตรงๆก็สะเทือนใจอยู่นะ ผิวมันแห้งมันกร้าน
แล้วก็ยัง
ระบมมีแสบนิดๆก็เลยทาแต่ครีมบำรุงไป
ด้วย
ออกไปซื้อของข้างนอกคนก็มอง
ใช้หน้าแต่งหน้าทำคลิปก็ไม่ได้
วันที่สองสิวเริ่มดีขึ้นอ่ะก็จะเริ่มแต้มเจลแต้มสิวที่ช่วยลดการอักเสบของสิวนะเธอ ขอเล่าก่อนว่าตอนที่ไปหาคุณหมอคุณหมอจ่ายยามาให้ด้วย
เป็นยาลดอักเสบชนิดกิน
แต่เจ๊มีไปเช็คสุขภาพใหญ่วันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงคือไปเช็คเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอัลตราซาวด์ภายในอะไรด้วย
นี้
เพื่อดูว่าการเกิดสิวซ้ำๆของเจ๊ในปีนี้ในจุดเดิมๆแล้วใหญ่ๆแบบนี้มันเกิดจากฮอร์โมนหรือเปล่า แล้วเขาห้ามกินยาในกลุ่มนี้ก่อน สิบสอง วันเธอ ฉะนั้นในช่วงเนี้ยเจ๊ต้องลงเจลลดการอักเสบของสิวแบบรัวๆ เพื่อไม่ให้มันปะทุกลับขึ้นมาอีก แล้วก็ทาครีมโบกแบบฉ่ำๆเลย เพราะว่าผิวช่วงเป็นสิวอะ
พังมากสาว
เข้าวันที่ห้าแล้วสิวมันก็ไม่ได้หายเลยหรอกเธอ
แต่มันก็ค่อยๆดีขึ้น
สิว Gen Y นี่มันร้ายว่ะ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆเด้อ